และนี่คือเมนูของเรา ก้อยหอย ปล่อยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูออกไปปล่อยกูออกไปปล่อยกูออกไป อ้าวใช่แล้วกูจะเข้ายังไงของกูเลยทีเนี้ยกูอยากเข้าบ้านนี่มากเลยกู
งัดเข้าไปมันจะ
กูชอบเขา
นั่นน่ะเด็ก
แต่ชอบกูชอบตาลูกแพรลูกแพร
ไม่
ลูกแพร ชอบลูกแพร
ไม่ใช่
มาผิดบ้านแล้วครับผม
อ๋อมามาผิดบ้าน
อันนี้นะไหมไทยครับผม
อ๋อน้ำไหมไทย น้ำไหมไทยอยู่หรือเปล่า
ห่วย ผู้ใดวะ ผู้ใดอีกบัดที่เนี่ย ซุ่มสิมาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่าซุ่มสิอันมาขอเงินค่ารถบ่เหรอ คือสิมานอนบ้านกูบ่ <laughs> บัด
เฮ้ยมามาแล้วมาแล้ว
มาเลย
เฮ้ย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 ขอห้ามคนมีพิรุธเขาเพราะว่าบ่มั่นใจเห็นบ่เนี่ยป้ายเห็นบ่เนี่ยป้ายเห็นบ่เนี่ย
อ๋อวิกฤตโควิดครับ
เออช่วงนี้วิกฤตโควิด
เฮ้ย
ต้องสงสัยห้ามเขาเว้าใกล้กันก็บ่ได้
ต้องส่ง โอ้โหต้อง
อะไรอะไรอะไร
ใจใจเย็นใจเย็น
อะไร
ใจเย็น
อะไร
เว้าใกล้กันก็บ่ได้
ใจเย็น
ใจเข้าไหม
เออคือว่าจะมาทำกับข้าวให้กินเปิดได้ไหม
ก็อยากจะซิมฝีมืออยู่
เอ
ถ้าเฮ็ดแซ่บผ่านโอเค
โอเค
ถ้าเฮ็ดบ่แซ่บก็เชิญเลยเด้อ
แน่ไม่ต้องห่วงอร่อยแน่นอน
เชิญเลย มาจะทางใดไปทางนั้นเลย
อืม
โอเคครับ
ครับผม
เออ
รับทราบครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
อ๋อได้
เออ
ขอบคุณครับ
วันนี้วันนี้ เดี๋ยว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 เขามาได้ซ้ำนี่พ่อ
โอ้ยโอ้ตายแล้ว
มันอันตราย
จะจะจะอะไรนักหนาวะ
อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะ เขาห้ามผ่านเขตนี้
เครียดเลย
ถ้าเกิดว่าทำอร่อยปั๊บผ่านเข้าไปได้
อืม
แมน
โอ้โหหลายขั้นตอนมากเลย
แล้วถ้าเกิดว่าไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยพวกกูก็ได้ กลับกันหนีเก็ตเอาโอเคเดี๋ยวจัดการให้โอเคพวกเรา
get out
come on โอเคพวกเรามาเลยตรงไหนครับ ไม่ได้อีก
บ่ต้องบ่ต้องตั้งนี่เลยตั้งนี่เลย
โอ้ ลองล่าตั้งเลย
ตั้งเลยเลยฮะ
อุปกรณ์วันนี้ที่จะจัดให้ก็คือ
โอ้ โอ้ แม่มาดิ โอ้ โอ้ โอ้
อะไรอะไร อะไร
อ๋อ
ที่จะเตรียมให้วันนี้คือก้อยหอย และนี่คือเมนูของเรา ก้อยหอย โอ้ย ก้อยหอยวันนี้
โอ้นั่น นี่เฮ้ย โอ้เฮ้ยสุดยอดว่ะ เฮ้ยลีลาเหรอ จะล่ออย่างเดียวเลย เอาเลย
ลินนี่ขมอนอยาก โอ้โอ้โอ้ no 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 โอเค โอ้ยเดี๋ยวผมคอแห้งผมทานในนี้ได้ไหม
โอ้ได้
อันนี้อะไร
ไอ้ไหมไทย
นี่
ภูดาวลักตะวันกินเลย ว้า ว้าเฮ้ย เฮ้ยโอเล่อะ อ้าวเทหอยลูกเทหอยลูกเทหอยเทหอยยากหอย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 อันนี้โอ้ย ดีโอ้หอยน้ำแฉะเลยหอยน้ำแฉะเลยหอยน้ำแฉะเลย
ดีไป
อืมอืมอืมนี่โอ้โหอืม เฮ้ยเอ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 ้ย
จะแดกได้ไหม
ก้อยหอย
ปาดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสำหรับมือนี่เนี่ยต้องคิดว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นความทรงจำที่ต้องจื้อไว้เลย
โอ้โหขอบคุณครับ
เอาไปยังไงล่ะมูโตพากันไปยังไงมาจังใดเนี่ย
นะครับ
ไปจังไหนมาจังไหนจังไหนมาสอดผู้โวผู้เวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้กันกินแบบว่าดูเดือดดูเดือดเลือดท่าจังซี่ฮะ
ครัวนรก
ครัวนรก
ครับผมจาก Thunder Record
จาก Thunder Record
แมนครับ
เฮ้ย
บ่แม่นตำรวจบ่แม่นตำรวจโอ้บอกแล้วว่าอย่าแวบเขาห้องน้ำนะ
เออมากอะเฮากับบ่ทันได้ลึงกันเลย
แม่นครับ
อ่าผู้แสผู้สาวหรือว่าทั้งผู้บ่าวผู้แพ้วมาลึงมาแก่นเด็กเขามาอ่าเล่นเฮือนอ้ายเฮือนอ้ายไหม
อาจารย์อาจารย์ฮะ
ฮะ
ของเหลือไหมเติมหน่อย เคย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 แอบแอบเติมไหมเวลาขึ้นมาเล่นบนเวทีเคยไหม
กับบ่นะ
แต่มึงอะไรกะมื้อนี้ก็เอาน้องๆมาฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์
อันนี้ซื้อไว้จังไดล่ะ
ลูกน้ำนนพ้นค่ะ
ลูกน้ำนนพ้น
ผลงานออกมายัง
ตอนนี้กำลังเฮ็ด cover อยู่ค่ะ
โอ้เฮ็ด cover
แม่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีซิงเกิลแล้ว
อ๋อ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 เร็วๆนี่เป็นซิงเกิลใหม่
แม่นค่ะ
อันนี้แล้วอาจารย์
ไปอันนี้อันนี้เด้กัน
นี่ลาล่าค่ะก็เพิ่งแต่ cover ออกมา
อ๋อซิงเกิลตัวเองยังบ่ทันได้มีอันนี้ผู้นี้เด้นี่ผู้อันหุ่นบางล่างเล็กนี่
ดินจ้าตำแหน่งยังกับผู้รู้เขาเฮ็ดยังก็เฮ็ดเบิด
โอ้ไปได้ทุกสถานการณ์
ส่วนคุณนี่แหละครับ
อ๋อ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัย
อ่า
เออส่วนผมกับแนะนำฝ่ายแม่ค้านะครับกับอยู่ตะวันแดงผมลองมุกส่วนมากกับที่ที่คนจำๆก็คือก๊อปปี้ไหมไทย
ก๊อปปี้ไหมไทย
เห็นเป็นๆในใกล้ชิด
อ๋อตะกี้นี่เดินสายอยู่ในตามพับตามบาร์
แม่นครับ
แต่ว่าคู่มือนี่ผู้ใดก็ฮู้จักเด้ฝ่ายนะผู้ใดก็ฮู้จักผมถือว่าหอยนะ
ขอบคุณอะไรครับที่กินฝีมือผมครับ
อืมอืมหายังมามาอยู่พร้อมหน้าเฮี้ยงตากันยังจีเนี่ยครับไอ้นี่ก็อยากฟังเสียงนักร้องสาวผู้เกิดมาในรุ่นผู้กำลังสีมีอ่าซิงเกิลไปห้องเจ้าของ
ครับ
เป็น cover หรือว่าร้องเพลงได้นี่ไหมอยากฟังเสียงเบิ้งกันนะ
หนูขออนุญาตร้องเพลงอ้ายได้บ่
อุ้ย ได้
แต่ว่าเผ็ดปะอันนี้เอาเอาน้ำมากินนะ
เอออันนี้แก้กระหายนั่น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 
เสียนด้วย
เบ้ยของดี
กินปั๊บเสียงดีทันที
นั่นนั่นนั่น
ให้ชุ่มค่ะ
เอ้ยไม่ใช่โอ้ยนะครับเป็นตลกได้พร้อมครับอ่ะลองเพลงให้อาจารย์ฟังครับ
ผลงานเพลงน้องมากับคำว่าใช่นะครับจากนักร้องดาวรุ่งกำลังจะปีนป่ายมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของก็อยากฟังครับพี่น้องฟังน้ำกันน้องฟังน้ำกันจากน้องลูกน้ำนะ
หากที่ผ่านมาเคยคิดว่าฟ้าดินใจดำแท้จริงคือฟ้าแนะนำให้ไอ้ทำรอคนใช่กว่าที่เที่ยวอกหักเพราะอายใจร้อนหักก่อนเวลามารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้าเมื่อถูกสายตาเจ้าคอยเทคแค่
โอ้เสียงดีเสียงดีเป็นน้ำเสียงที่ใสๆ
ครับผม
ด้วยพื้นฐานน้ำหนักเสียงก็ถือว่าดีแล้วดีแล้ว
ลองฝากซิงเกิลเจ้าของให้อาจารย์ฟัง
ซิงเกิลหนู
เพลงยัง
จะปล่อยเร็วๆนี้นะ
น้องตายคักๆค่ะ
น้องตายคัก
ๆลอง sample ดู
แต่ว่า
เฮ้ยพอพอพอยังยังอ๋อ
แต่ว่าเมื่อนี้อานั้นไปไปแล้วบ่คืนน้องต้องฝืนกล้ำกลืนเบิดคืนน้องให้บ่มีแหงย้ำยืนสิลมส่งสีเป็นลมดมยาบ่หายอายก็สั่งมาเฮ็ดกันได้โอ้ยเจ็บแหงอายหลบบ่คืดพอมือที่เฮาเคยหักกันมือที่เฮานั้นวาดฝันไอ้ลืมมันแล้วบ่โอ้ยนอโอ้ยโอ้ยน้องนอนเศร้าเดียวได้ข้างกายบ่มีอายน้องนอนกุมกอดหัวใจในมือที่อายกอดคนอื่นน้องนอนสะอื้นน้ำตาย้อยคิดทอดแต่ห้อยความเก่านั่งพิงไฟก็ยังหนาวกินข้าวก็บ่ได้น้องย่านบ่บ่มมืออื่นอยู่เด้อบ่คู่ใจน้องย่านน้องตายคักคัก
โอ้มวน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 
สุดยอดสุดยอด
เออเสียงดีเนาะเสียงดีเสียงดี เอาเราฟังน้อง เอ่อยังก็ลืมอีกแล้ว
น้องลาลา
น้องลาลาบัดนี้เนี่ย โชว์เสียงให้พี่น้องเฮาได้ฟังเป็นบทเพลงของไหมเมืองบ่
ครับ
ไหมเมืองบทเพลงอย่าปล่อยมือจากน้องลาล่านะครับนำเสียงที่เป็นยังไงพี่น้องประทับใจที่จะช่วยผลักดันหรือไม่วันนี้ก็ลองมาฟังเบิ่งครับ
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจ ว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
อ๋อจบแล้วฟังแล้วเพลิน
ฟังเพลินครับ
เออฟังน้ำเสียงใสๆน้ำเสียงที่ไพเราะมันก็ฟังเพลินดี
ครับผม
เออบ่ฮู้จะว่าเพลงมันจบอย่างไรเพิ่น โอ้เสียงดีกูคนเนาะ
ครับผม
เสียงดีป้าด โอเคก็ขอให้น้องๆที่มาหูจักกันมาเป็นพี่เป็นน้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันมารู้จักกันมื้อนี้ จะดีใจสำหรับไอ้ไหมกะขอ อวยพรให้น้องๆแต่ละคนเนี่ย ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าแต่นี่กินของผมนี่ยังแซ่บคือเก่าเนาะครับ
มันแซ่บอยู่รสชาติจัดจ้านรสชาตินัวแต่ว่าไอ้บ่มักหอย ไอ้เป็นคนที่บ่ใครมักหอย
บัดนี้เราถ้าเกิดพวกผมซุ่มน้องๆซุ่มลูกศิษย์นี่ถ้าเกิดสิเบิ่งผลงานแล้วก็อย่างหลายๆอย่างของไอ้ไอ้ไม้นี่ผมต้องเบิ่งทางไหน
อ๋อติดติดตามได้นะครับทั้ง เพจอ้ายไหม Official นะครับสำหรับพี่น้อง
เพจ
ผู้ตีสิแมนเป็นเพจแล้ว YouTube ก็คือกัน
อ๋ออันเดียวกันอีก
YouTube กะติดตามได้อ้ายไหม Official
นะครับครับกดเข้าไปได้ครับติดตามเพราะว่าผมมักเบิ่งตลอดนะครับนี่นะครับส่วนพอเฮากะ Thunder Record นะครับอย่าลืมกดเข้าไปในเพจด้วยนะครับ YouTube ก็ Thunder Record แล้วก็ครัวนรกได้มาเฮ็ดกับข้าวให้อาจารย์ไหมให้กินนะครับก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับพวกเรานะครับ Thunder Record
แซ่บ
แซ่บก็ขอบคุณนะครับอาจารย์ไหมไทยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าเชือดว้า